สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูจะชวนมาทำเมนูขนมไข่ทำง่ายไม่ต้องใช้เตาอบ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะตีไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟูกันก่อนค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์สองจำนวนสามฟอง ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เราจะตีด้วยความเร็วสูงสุดจนส่วนผสมทั้งหมดของเราขึ้นฟูนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์ของเครื่องตีไข่ของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะหยุดพักเครื่องสักเล็กน้อยนะคะ เราก็ใส่ตัวนมสดรสจืดลงไปค่ะจำนวน ห้าสิบ กรัม แล้วก็ทยอยใส่แป้งลงไปค่ะ ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน หนึ่งร้อย กรัม แบ่งใส่สักสามรอบนะคะ หรือว่าจะทยอยใส่แบบในคลิปก็ได้ค่ะ เราจะตีด้วยความเร็วต่ำสุดให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดี ระหว่างนี้ก็ทยอยใส่แป้งเรื่อยๆจนหมด เสร็จแล้วก็หยุดเครื่อง เราจะใช้พายตะล่อมขอบอ่างก้นอ่างเพื่อให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แล้วก็นำไปใส่ถุงบีบ เตรียมหยอดใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ สำหรับพิมพ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นพิมพ์อลูมิเนียมทรงมะเฟืองนะคะ แอดซื้อมาจากแอป Shopee ค่ะ ราคาก็ร้อยกว่าบาทนะคะ เขาก็จะมีตัวถาดแล้วก็มีตัวฝาปิดให้ค่ะ ก็นำมาตั้งบนเตานะคะ ตั้งไฟให้ร้อนค่ะ เสร็จแล้วก็ทาน้ำมันให้ทั่วนะคะ ได้แล้วก็หยอดตัวขนมของเราลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องหยอดจนเต็มมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อยค่ะ เราจะอบขนมด้วยไฟอ่อนสุดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นระดับไฟที่แอดเปิดไว้ค่ะก็หยอดขนมให้เสร็จนะคะ แล้วก็ปิดฝาจับเวลาอบประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของเตาเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะ ยังไงก็ลองเทสครั้งแรกดูก่อนค่ะ เมื่อขนมของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ ตัวขอบเขาก็จะร่อนออกจากพิมพ์แบบนี้นะคะ ก็พลิกกลับด้านให้เรียบร้อยค่ะ เราจะปิดฝาแล้วก็อบขนมต่ออีกสักสามนาทีนะคะ นี่ค่ะ ขนมของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ก็นำออกจากพิมพ์แล้วก็ไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะหยอดที่เหลือให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ขนมไข่ง่ายๆของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามน่ากินมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวเนื้อขนมของเราก็จะมีความฟูนุ่มนะคะ รสชาติก็หวานกำลังดีค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆ ใช้วัตถุดิบน้อยมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ